สวัสดีค่ะคุณองค์อาจเดี๋ยววันนี้อิ่มรบกวน ขอเวลาสักครู่นะคะจะ วันนี้มาเรียนมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเปิดโลกทัศน์เพราะว่า ปกติเนี่ยพอเวลาคิดจะเล่นหุ้นทีไรเนี่ยจะโดนเพื่อนๆเบรกหัวทิ่มเลยว่าอย่าเลยมึงไปซื้อหวยเถอะ
อ๋อค่ะ <laughs> อ๋อส่วนตัวเพื่อนนี่เล่นไหมคะ
เพื่อนเพื่อนมันเล่นอยู่แต่ส่วนใหญ่มันจะติดดอย
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าตรงนี้จากสถาบันเนี่ยพอเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะกับในความเข้าใจในตลาดนี้
อืม ก็รู้สึกว่าถ้ามีรุ่นพี่มีอาจารย์ที่สอนให้เราเดินในแนวทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
เราก็น่าจะไปในทางที่ปลอดภัย
อืมค่ะ ก็คือมีทัศนคติเกี่ยวกับตลาดนี้ได้ดีขึ้นมากขึ้น
ครับผม
ค่ะแล้วความรู้สึกที่พอเข้ามาอยู่ในสถาบันตรงเนี้ยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก อบอุ่นว่าเราได้เจอกับรุ่นพี่ที่มีความหวังดีกับเรา เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้ความที่เขาประสบความสำเร็จให้กับเรา
อ๋อรู้สึกดีมากเลยนะคะขอบคุณคุณองอาจมากเลยนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณพลอยไม่ทราบว่ามาเรียนครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับขอบคุณครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับในส่วนของสถาบันแล้วก็ตลาดนี้
ก็รู้สึก เหมือนได้ความรู้เพิ่มขึ้นก็คือชอบแล้วก็เป็นแบบสถาบันที่แบบอบอุ่นค่ะ
แล้วฝั่งนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้ครับก็เหมือนเป็นพื้นฐานที่ ถูกต้องแล้วก็โอเค ส่วนตัวเองก็แบบศึกษาแท่งเทียนอะไรอย่างนี้มาอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ รู้สึกว่าเป็นก็โอเคครับถูกต้องสอนเป็นแบบดี
อืม
ก็น่าติดตามต่อ
อ๋อค่ะ
แต่อาจารย์ยังปล่อยไม่หมด <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือมาเรียนได้อีกเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่
ก็รู้สึกดีมากเลยนะคะทางสถาบันก็รู้สึกดีที่นักเรียนมาเรียนแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็ประทับใจขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ได้มาเรียน
ก็ดีเลยครับได้ความรู้มากมายจริงๆแล้วก็เรียนมาจากหลายๆที่ครับแต่ผมรู้สึกว่าสถาบันกลยุทธ์กองทัพสอนแล้วเราเข้าใจ มันได้อย่างง่ายๆที่นี่จะไม่เน้นสอนเทคนิคอะไรมากมายเน้นไปที่ mindset ครับซึ่งผมว่า เอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเทรดเดอร์ที่สนใจเส้นทางสายนี้ครับ